พระยาธรรมเอ๋ย ในโลกนี้ มีอยู่สองสิ่ง ที่ให้เราเลือก สิ่งที่หนึ่ง คือทำคุณงามความดี สิ่งที่สอง คือกระทำความชั่ว การทำความดี จะทำให้จิตของเราสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป การทำความชั่ว จะทำให้จิตของเรา ตกต่ำลงไปทุกไป การทำความดี แม้จะทำด้วยกาย ด้วยใจ ด้วยวาจา ด้วยสิ่งของเข้าของ ด้วยสติและปัญญา ด้วยความอดทนอดกลั้น จะทำเล็กน้อย หรือว่าทำมากมาย นั่นก็สามารถ ที่จะสั่งสม เป็นบันไดขั้นขั้น ที่จะหนุนดวงจิตของเรานั้น ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ การทำความชั่วก็เหมือนกัน แม้จะทำความชั่วเพียงแค่เล็กน้อย ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ด้วยสติปัญญาของความชั่ว คือคิดชั่วนิดหน่อย จะทำด้วยเหตุปัจจัยใดก็ตามลูกเอ๋ย ย่อมต้องทำให้เรานั้น ตกต่ำลงไป บุคคล ผู้ที่ถูกก้อนหินก้อนเล็กๆทับไปทุกวันทุกวัน วันละหนึ่งก้อนวันละหนึ่งก้อน กาลเวลาผ่านไป บุคคลผู้นั้น ย่อมต้องจมอยู่ใต้พื้นของก้อนหินเหล่านั้น การทำความดี แม้จะเป็นความดีเพียงเล็กน้อย เหมือนเก็บก้อนหินเข้ามาสั่งสม ทีละก้อนทีละก้อน เพื่อต่อบันไดให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป หากเราทำอย่างนั้นนานๆไป เราก็ย่อมที่จะ ได้ ไปอยู่ในที่ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราเอง เหตุฉะนี้แหละลูกเอ๋ย การกระทำของเรานั้นจึงสำคัญยิ่งนัก สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดๆทั้งปวงบนโลก เพราะสิ่งทั้งหลาย เป็นสิ่งสมมุติขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สิ่งของเข้าของรถราบ้านเรือน ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ที่สวยสง่าและงดงามก็ตามลูกเอ๋ย สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเพียงสมมุติขึ้นมา ไม่ช่วยให้โลกนั้นสูงขึ้นหรือต่ำลงได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เพียงเป็นแต่เพียง สิ่งที่สมมุติให้เรา นำมาเพื่อที่จะทำดีหรือทำชั่ว แต่มันไม่มีผลอะไรต่อตัวของเราเลย เราเองต่างหาก ที่เป็นผู้คิดผู้ทำ เราเองต่างหาก ที่เป็นผลของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นลูกเอ๋ย การกระทำเท่านั้นที่จะส่งผลให้เราสูงขึ้นหรือตกต่ำลงไปได้ที่สำคัญที่สุด อยู่ที่การกระทำ เหตุฉะนี้แหละลูกเอ๋ย เราอย่าเอา สิ่งของภายนอก คือทรัพย์สินสมบัติรูปร่างหน้าตา เอาสิ่งภายนอกนั้นมาเป็นตัววัด ว่าบัดนี้เราสูงหรือเราต่ำเราสามารถทำให้สูงหรือต่ำได้เพราะมีสิ่งของเหล่านั้นหรือไม่มี ลูกเอ๋ย เราจะสูงได้ ก็ต่อเมื่อเราทำความดี เราจะต่ำได้ ก็ต่อเมื่อเราทำความชั่ว ไม่ได้อยู่ในสิ่งสมมุติทั้งหลายเหล่านั้นเลย เทวดาบางองค์ ก็มาเกิดอยู่ในกายของสัตว์ เช่นเกิดเป็นนกตัวหนึ่งด้วยวัฏกรรมเก่าเล็กน้อยจึงส่งผลมาเกิดเป็นนกแสนสวยตัวหนึ่ง ซึ่งมันมีความเป็นอิสระ สามารถบินไปได้ทุกที่ทุกแห่งหนตามใจของมัน มันนั้นมาดำรงชีวิตตามยถาชีวิตของมัน ช่วงเวลาสั้นๆช่วงหนึ่ง แต่มนุษย์เราบางคน มองว่าสัตว์ตัวนั้นมีค่าไม่เท่าตน เพราะมันเป็นแค่สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ผู้นั้นจึงเบียดเบียนต่อนกตัวนั้น เพ ราะมองเห็นว่าเขาเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน แต่ในความเป็นจริงแล้ว นกตัวนั้น มีบุญบารมีมากกว่าดวงจิตที่อยู่ในกายของมนุษย์เสียอีก แต่มนุษย์คิดไปเองว่าตนสูงสักกว่าด้วยกายมนุษย์ แต่ลูกเอ๋ยในความเป็นจริงนั้นระหว่างนกตัวนั้นกับมนุษย์ นกตัวนั้นสบายกว่ามนุษย์ตั้งเยอะ นกตัวนั้นมีความสุขมากกว่ามนุษย์ผู้นั้นมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จึงแปลได้ว่าเรานั้นคิดเองสมมุติเอง ว่าเราสำคัญกว่า ว่าเราเลิศเลอและดีกว่าเพราะว่าเราเอาสิ่งภายนอกมาตัดสิน ว่าเราสูงกว่านก หรือว่านกต่ำกว่าเรา เราอยู่ในภูมิที่สูงกว่า นกอยู่ในภูมิที่ต่ำกว่าเพราะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ลูกเอ๋ย ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ในความเป็นจริงขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติของตัวเราเองต่างหาก การกระทำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นสิ่งที่ชี้ชัดบอกได้ว่าเราสูงหรือต่ำด้วยการกระทำของเราเอง ไม่ว่าบุคคลผู้นั้นจะเป็นหญิงจะเป็นชาย จะเป็นคนจนหรือว่าคนรวย จะเป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นกษัตริย์ หากประพฤติชั่วแล้วนั้นย่อมต้องอยู่ในจุดที่ต่ำหากประพฤติดีแล้วนั้นย่อมต้องอยู่ในจุดที่สูงด้วยการกระทำของตนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นลูกเอ๋ย เราจงประพฤติดีปฏิบัติดี คิดดีทำดีสั่งสมความดีด้วยกายวาจาและใจ นำเอาสิ่งสมมุติทั้งหลาย มาทำให้ก่อเกิดเป็นความดีที่แท้จริงให้ได้ ลูกเอ๋ย สิ่งสมมุติในความดีนั้นสามารถสร้างสั่งสมต่อบันไดคุณงามความดีนั้นทอดข้ามให้เราพ้นวัฏสงสาร เมื่อเราพ้นวัฏสงสารแล้วให้ปล่อยวางความดีทั้งหลายเหล่านั้นเอาไว้ แล้วลูกจึงจะพบกับความสุขที่แท้จริง พบกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่มีวันดับกลับคืนไปอีก สุขก็สุขเที่ยงแท้ไม่มีทุกข์ใดปนเปื้อน จงประพฤติตน ในสิ่งที่ดี ถึงแม้จะเป็นการสมมุติดีก็ตาม จงทำไปเถิด สั่งสมไปเถิด จนกว่าจะถึงวันหนึ่ง ที่สิ่งสมมุติดีเหล่านั้นเต็มแล้ว และสิ่งสมมุติดีเหล่านั้น สามารถยกลูกนั้นข้ามพ้นวัฏสงสาร แล้วค่อยปล่อยสิ่งสมมุติดีเหล่านั้นทิ้งไป ลูกจึงจะสามารถเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง คือพระนิพพาน วันนี้การทำความดี ของลูกทั้งหลาย ได้บังเกิดผลแล้วที่จิตใจ เพราะการทำความดี ย่อมยกระดับจิตของลูกให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นเป็นแน่แท้ ไม่มีบุคคลผู้ใด ยัดเยียดความชั่วให้กับใครได้ถ้าเราไม่ทำเอง ไม่มีบุคคลผู้ใด ทำความดีแทนใครได้ถ้าเราไม่ทำเองลูกเอ๋ย ความดีทั้งหลาย เราจึงควรเป็นผู้กระทำเอง เมื่อวันนี้ได้กระทำเองแล้ว เราก็ต้องย่อมได้รับคุณงามความดีนั้นด้วยตัวของเรา จงจำไว้เสมอเถิดว่าการทำความชั่วนั้นคือลบ การทำความดีนั้นคือบวก หากวันนี้เรา ทำความชั่วหนึ่งครั้ง แปลว่าเรานั้นได้ลบ ตนลงไปหนึ่งแต้ม ถ้าเกิดเราทำความดีหนึ่งครั้ง แปลว่าเรานั้นได้บวกความดี ยกระดับจิตของตนให้สูงขึ้นอีกหนึ่งแต้ม เราจงเลือกเองเถิดว่าเราจะประพฤติดีกระทำดีเพื่อให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป หรือจะทำชั่วให้ตกต่ำลงไป ชีวิตของคนเรานั้น ส่วนใหญ่แล้วก็ล้วนแล้วแต่ปรารถนาความดีทั้งนั้น ฉะนั้นลูกเอ๋ย เมื่อเราปรารถนาความดี เราก็จงทำดี เมื่อเราปรารถนาความชั่วเราถึงจะทำความชั่ว ก่อนที่จะทำสิ่งใดไป จึงควรพิจารณาดูตนให้ดีว่าเรานี้ต้องการสิ่งใดหนอ เมื่อเราต้องการของหวานแต่เราดันไปกินของขม แล้วจะหวานได้อย่างไรเล่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ลูกเอ๋ย พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลือกประพฤติดีปฏิบัติดี เลือกสิ่งที่ดีให้แก่ตน บัดนี้ทุกๆพระองค์จึงสำเร็จในคุณงามความดีแล้ว องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือองค์พระอรหันต์ก็เหมือนกัน เลือกที่จะทำสิ่งที่ดีให้แก่ตน จนสำเร็จแล้วและดวงจิตทุกดวง ที่สำเร็จเป็นองค์พระพุทธเจ้า สำเร็จเป็นองค์พระปัจเจกพุทธเจ้า สำเร็จเป็นองค์พระอรหันต์เจ้า ดวงจิตทั้งหลายเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เคยเป็น ดวงจิตธรรมดาอย่างลูกทั้งหลายนั่นแหละ เพียงแต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการทำดี ในการประพฤติดีแสวงหาสิ่งที่ดีให้แก่ตน บัดนี้จึงได้สำเร็จด้วยความดีนั้น ลูกเอ๋ยจงเดินตามมาเถิด เดินตามมาทางนี้คือการทำความดีละเว้นต่อการทำชั่ว เมื่อเราจะไปในที่หนึ่ง เราเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่ย่อท้อ เดินไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วสักวันหนึ่งเราต้องไปถึง ขอเพียงแค่อย่าเดินก้าวหนึ่งถอยสองก้าวแค่นั้นก็พอลูกเอ๋ย ความดีนั้นย่อมอยู่ที่เรา ความดีนั้นย่อมอยู่ด้านหน้ารอเราอยู่เสมอขอเพียงแค่ให้เราเดินเข้าหาความดีอย่าเดินเข้าหาความชั่วก็พอ ลูกเอ๋ยสิ่งสมมุติทั้งหลายนั้นอาจมีคนหนึ่งยกให้คนหนึ่ง อาจมีคนหนึ่งยัดเยียดให้คนหนึ่งได้ แต่การประพฤติปฏิบัติกระทำนั้นเราต้องทำเอง เราต้องประพฤติเองกระทำเองน้อมจิตน้อมใจด้วยตัวของเราเองเราจึงจะสามารถเข้าถึงคุณงามความดีได้ในที่สุด การทำความดีนั้นเป็นธรรมดา ที่จะมีการท้อใจบ้างแต่ว่าเราเอาความท้อใจนั้นมาเป็น บทเรียนมาเป็นครูสอน เป็นสิ่งที่ทดสอบตัวของเราเรียนรู้กับมัน เพื่อเราจะได้เดินก้าวต่อไปเท่านั้นลูกเอ๋ย แล้วชีวิตของลูกนั้นก็จะพบกับความพ้นทุกข์ สาธุ สาธุ ส ธุ